การเฮ็ดเวียกับการปฏิบัติธรรมนี่ความหมายก็คือว่าเฮ้าสิเฮ็ดยังก็ตามนาทีการงานก็เฮาก็ตามเฮ้าหูว่าคณะนั้นเฮาเฮ็ดยังอยู่เฮ็ดปัจจุบันนะปัจจุบันนีเฮาก็าลังเฮ็ดยังอยู่หลังจากเฮ็ดปัจจุบันแล้วมันจะปล่อยวางมันจะบ่ไปยึดติดยึดติดว่าเฮ้าเป็นนั่นเป็นนี่เฮามีนั้นมีนี่มันจะมันจะบบยึดติดมันจะปล่อยวางมันจะไปทําลายตัวว่าสักาญติิีิความถือตุนถือตัวมันจะมันจะคอยเบาบางลง เขาอยู่ในฐานะใดตำแหน่งใดหน้าที่การงานใดเลยเกิ่มาผู้ัวเองเกิดาผู้ปัจจุบันคันหูปัจจุบันเลยความรู้ความกลัวคนลงเลยมันมันจะเบาบางลงมันจะบเอนว่าเกิดความโลภมากโลภพาอย่างใดๆผู้บอกเขาหูว่าฐานะเขาอยู่ในระดับใดแลวเขาปฏิบัติอยู่ในระดับใดตัวนี้ผู้ปฏิบัติทำเข้าใจในลักษณะนี้เสียหูเองว่าสมนีนะเขาก็มีความสุขแล้วนะมีความสุขกับการเห็นเบียเห็ุงานนะประเสริฐที่สุดนะคือในการเห็นเบียยนี่นันเลยว่าเขาตองส่ความคิดแต่เขาหูความคิดนั้ แลามันคิดยัง้งเลยบากทีเขาคิดในหนาเวียความมันก็พัฒนาไปต่อไปเห็นเห็นว่าเห็นว่าเห็นความคิดในระบบเปลี่ยนระบบในอริยสัจสี่ว่าบัญหาที่มันเกิดขึ้นมาจากใจหรือที่แก้ไขโดวยวิธีใดการหูตัวในคณะเฮ้เวียนี่แหละพื้นว่าการเฮดเวียคือการปฏิบัติธรรมหลักสําคัญของการปฏิบ,นะบนนัติธรรมเนี่ยบวชอย่างไ่าอตกไปนั่งอยู่วัดไปนั่งสมาธิสองสามวงบวชเลยถ้าผู้ได้หูได้ในคณะเฮดเวียในคณะ กินเขาในขณะย่างในขณะอาบน้ำนั่นแหละคืออารมณ์ของวิปัสนานั่นแหละคือการปฏิบัติอย่างแทจริง